สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ท่านที่เคารพครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยเทศกาลมหามงคลเนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้ กระผมบุญรวียมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทย ขออำนวยอวยพรส่งความสุขความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านให้มีความสุขมีขวัญกำลังใจที่จะก้าวข้ามอุปสรรคและความทุกข์ยากไปด้วยกันครับและพาความสงบสุขกลับคืนสู่สังคมไทยไปพร้อมๆกันครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ ตรงกับวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุรวีก็มานั่งกระปุกลุกแต่เช้ามืดนะครับก็ ขอเชิญเชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายล้อมวงเข้ามา เอาวันนี้คุยเรื่องนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้ธนาธรสั่งยึดสวสีส้ม เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอ่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมอะไรยังไง ขึ้นอยู่กับ คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกล ซึ่ง เขามีนโยบาย ของเขาที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้ได้ นี่คือเป้าหมายสำคัญ ฉะนั้นผมถึงบอกท่านทั้งหลายนะ จะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย เขายักไหล่สู้ครับ เขายักไหล่สู้ องคาพยพทั้งหมดเวลานี้ ไปอยู่ที่ จัดการเลือกตั้งสวให้ได้สวสีส้มทั้งประเทศ คืออย่างนี้ ท่านทั้งหลายครับสวชุดปัจจุบันเนี่ย จะสิ้นสุดวาระลงในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสว อีก สิบห้า วัน นะหลังจากวันที่ สิบ พฤษภาคือเดือนหน้าเนี่ย ไม่เกิน สิบ วัน จะมีการออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสว ถัดจากนั้นอีกสิบห้าวัน หลังจากนั้นอีกสิบห้าวันก็จะมีการเลือกตั้งสวครับ จะมีการเลือกตั้งสว หลังจากนั้นก็จะมีการรับสมัครสว และเป็นเวลาห้าวัน ต่อด้วยอีกห้าวัน หลังจากนั้นอีกห้าวันนะครับ จะประกาศรายชื่อผู้สมัคร ว่าใคร จะ ได้เป็นผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่นี้ หลังจากปิดรับสมัครไปเนี่ยไม่เกินยี่สิบวัน จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งระดับอำเภอ ต้องเข้าใจนะก่อนนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า พี่น้องประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสว เขาให้เลือกกันเองในกลุ่มที่ผู้สมัคร จะต้องเลือกระดับอำเภอก่อน พอเลือกอำเภอระดับอำเภอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกเจ็ดวันก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งระดับจังหวัด พอเลือกตั้งระดับจังหวัดต่อจากนั้นไปอีกสิบวัน ก็จะถึงการให้เลือกระดับประเทศเลยครับ ก็คาดว่าจะรู้ผลในราวๆเดือนกรกฎาคม ก็อีกกี่เดือนล่ะ พฤษภามิถุนากรกฎาไม่น่าเกินสามเดือนกว่าๆนี่แหละครับ เมื่อรู้ผลเป็นไงครับท่านผู้ชม กฎหมายก็ระบุว่าให้กกต.รอไว้ก่อนห้าวัน รอทำไมครับรอเพื่อมีประเด็นอะไรต่างๆที่จะต้องทบทวน แล้วก็จะได้ประกาศผลว่าสว ชุดใหม่เนี่ย จะมีใครบ้าง ทีนี้ การเลือกตั้งสวคราวนี้ ก็คาดการณ์ว่า จะมีคนมาสมัครสักแสนคน นี่ไม่ใช่ผมคาดการณ์นะครับกกต.เขาคาดการณ์ว่า จะมีคนสมัครอย่างน้อยประมาณแสนคน แต่ผมเองคาดการณ์ว่ามากกว่านั้น มากกว่านั้น เพราะว่าเลือกระดับอำเภอเสร็จแล้วไปเลือกระดับจังหวัดแล้วเลือกระดับประเทศ ผู้ที่ได้รับคะแนนเลือกสูงสุดสามคน นะหนึ่ง อำเภอ ก็มียี่สิบกลุ่ม ก็เป็นหกสิบคน โดยอำเภอทั่วประเทศมีทั้งหมดกี่อำเภอครับ เก้าร้อยยี่สิบแปดอำเภอ รวมแล้วจะมี ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ คน ไอ้กระบวนการทั้งหมด มันจะเป็นกระบวนการเข้าเลือกระดับจังหวัดจากอำเภอขึ้นจังหวัดไง จากอำเภอขึ้นจังหวัดเพื่อเลือกผู้ได้รับคะแนนสูงสุด สองคน ลำดับแรกของแต่ละกลุ่ม เป็นผู้ได้รับเลือก ไปสู่การเลือกระดับประเทศ รวมทั้งหมดที่จะเข้าสู่การเลือกระดับประเทศเนี่ย ถ้าคนมาสมัครระดับอำเภอเนี่ยแสนคน ระดับประเทศก็จะอยู่ สามพันแปดสิบ คน สามพันแปดสิบ คนไอ้ สามพันแปดสิบ คนเนี่ยเลือกเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองร้อยคน เหลือสองร้อยคนจำนวนยี่สิบกลุ่มนะกลุ่มละสิบคนสิบคนสิบคน โอ้โห เรียกว่าไม่ไม่ธรรมดา ไม่ง่ายนัก ไม่ง่ายนัก นี่กกตคาดการณ์จะมีคนสมัคร หนึ่งแสนคน แต่จริงๆแล้วตอนนี้คณะก้าวหน้าของคุณธนาธรเนี่ย เขาหมายมั่นปั้นมือ เขาก็ไป จัดดำเนินการให้สมาชิก ของเขาเนี่ยจะเป็นจากก้าวไกลสมาชิกคณะก้าวหน้าอะไรของเขาก็แล้วแต่ ให้ไปสมัครกัน ค่าสมัคร สองพันห้าร้อย ให้ลุยไปสมัครให้มากๆ เพราะมันต้องเลือกตั้งกันเองไง อย่างผมเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกสวนะ ได้แต่นั่งดูเขาตาปริบๆเขาไม่ให้พรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ส่งใครไม่ได้สนับสนุนใคร ผมก็ทำหน้าที่ของผมเป็นปากเสียงพี่น้องประชาชนอยู่อย่างนี้ แต่คุณธนาธรเนี่ยเขาเป็นคณะก้าวหน้าไม่ได้ใช่เป็นพรรคการเมือง คณะก้าวหน้าไปจดทะเบียนเป็นมูลนิธิครับ ทีนี้มูลนิธิเนี่ยเล่นการเมืองได้ไหม ตรงนี้ไม่มีใครออกมาคัดค้าน อ่ะผมเลยไปไม่พูดถึง เขาก็ปลุกระดม ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นพวกด้อมด้อมทั้งหลายคิงด้อมด้อมส้มด้อมส้มอะไรเนี่ย ให้ไปสมัครให้มากๆพอสมัครก็ช่วยกันลงคะแนนให้กับส้ม ตรงนี้ที่เขาคาดว่าเขาจะประสบชัยชนะครับ เขาคาดว่าเขาจะประสบชัยชนะ ในการเลือกตั้งสวคราวนี้ และมั่นใจว่า เขาจะมีสวเป็นสีส้ม ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนสวชุดใหม่เนี่ยมีสองร้อยนะครับแล้วเขาคาดว่าจะได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยคน นี่ก็คือเรื่องของวุฒิสภาที่จะเกิดขึ้นในอีก ในอีกสามเดือนข้างหน้า ผมเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องสว ให้ท่านฟังง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องสวว่าสวเนี่ย มีหน้าที่อย่างไรบ้าง เขามีหน้าที่และมีหน้าที่เป็นสภาสูง เป็นสภาสูงนะครับ ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายทั้งหลายทั้งปวง ที่ขึ้นไปจากสภาผู้แทนราษฎร นี่คือหน้าที่หลักๆของสว และสวยังมีหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลได้อีก ไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้อีกสวมีหน้าที่ในการกลั่นกรอง กลั่นกรององค์กร อิสระทั้งหลาย สมาชิกองค์กรอิสระอย่างเช่นปปชกรรมการ คณะกรรมการปปช นะ จะไปเป็นคณะกรรมการปปชเนี่ย ต้องได้รับการกลั่นกรองจากสว และก็กกตคณะกรรมการเลือกตั้ง ก็ต้อง ได้รับการกลั่นกรองจากสว สวคือสมาชิกวุฒิสภา เปรียบไปมันก็เหมือนกับเขาก็เป็นตัวแทนของประชาชน เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เลือกจากประชาชนแต่เลือกจากคนที่มาสมัครก็ถือว่าเป็นคนของประชาชน ผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึงเป็นความรู้รอบตัวครับ รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดให้วุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ ให้ประชาชนทั่วประเทศในเลือกตั้งทั้งหมดตอนนั้นมีสองร้อยคน พอมา รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดให้วุฒิสภามีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน มาจากการเลือกตั้งแต่ละจังหวัด จังหวัดละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนมาจากการสรรหาเท่ากับจำนวน ข้างต้นนี่นะแล้วหักด้วยจำนวน สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ทีนี้พอมาปีหกสิบ ปัจจุบันนี้เราใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ ไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเขากำหนดยังไงครับท่านผู้ชม เขากำหนดว่าช่วงแรกเนี่ย ตามบทเฉพาะกาลที่กำหนดไว้เนี่ยให้สวมีสองร้อยห้าสิบคน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามที่คสช.คือคณะยึดอำนาจเนี่ย เป็นคนไปเลือกสรรมา เลือกสรรมาห้าสิบคน มาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการสว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน รวมกับตำแหน่ง ปลัดกระทรวงกลาโหม ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด นี่ได้เป็นสวหมดตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกผู้ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ช่วงแรกนะครับ พอช่วงที่สอง เมื่อพ้นระยะเวลาห้าปีนับตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการ แต่งตั้ง ก็ให้สวมีจำนวนสองร้อยคน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งกันเอง นี่คือช่วงที่สอง ช่วงแรกผ่านไปแล้วไงห้าปีแรกนี่ช่วงที่สอง ทีนี้สวเนี่ยอำนาจหน้าที่คือการกรองกฎหมายอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน โดยการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีหรือว่าเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงชี้แจงปัญหาปัญหาอะไรต่างๆนะให้สวทราบและก็มีการถ่ายทอด ออกทาง สื่อโซเชียลหรือสื่อโทรทัศน์อะไรต่างๆให้พี่น้องประชาชน ได้รับรู้รับทราบก็อย่างที่บอกอำนาจล้นฟ้าสวเนี่ยสรรหาเลือกตั้งประธานกรรมการ การเลือกตั้งคือกกต กรรมการกกตนี่ต้องใช้สวเลือก และสวเนี่ย มีหน้าที่ถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ในการแต่งตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา หรือแต่งตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และสวยังมีหน้าที่สรรหาและเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ นะเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญ และถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้า นอกจากนั้นเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคน ซึ่งไม่เคยเป็นข้าราชการตุลาการ มาเป็นคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเห็นไหมครับ นอกจากนั้นสวยังให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิบริหารราชการแผ่นดิน ให้มาเป็นตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งหมดเก้าท่านนะครับ เก้าท่าน จำนวนหนึ่งในสามเนี่ยของตุลาการในศาลปกครองสูงสุดก็มาจากตรงนี้เหมือนกัน ศาลปกครองสูงสุดก็ต้องใช้สวเลือกเหมือนกัน นะ แม้กระทั่งปปชคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต คณะกรรมการปปช ประธานปปชก็ต้องใช้สวเป็นคนเลือก เห็นไหมครับผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการเงินแผ่นดินประธานกรรมการ ก็ต้องใช้สวเลือก เขากำหนดอำนาจหน้าที่สวเพื่อกลั่นกรองกฎหมายเพื่อเลือกกรรมการในองค์กรอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มันถึงมีความหมายมากไง ถ้ายึดสภา สูงเขาเรียกสภาสูงคือสภาสวได้แล้วเนี่ย มันสามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้สวสีส้มมันมีสองร้อยถ้าเกินหนึ่งร้อยเนี่ยธนาธรบอกหวานหมูอร่อยเหาะ เปลี่ยนแปลงกกตได้ นะเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการกกตที่ใช้เลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่ในการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงปปชที่เอาคนเข้าคุกเนี่ย นะเพราะปปชเป็นคนดำเนินการสอบสวนแล้วก็ส่งไปให้ศาลฎีกา ศาลฎีกาฟันฉับเข้าคุกไปเยอะแล้วจะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองที่เข้าคุกเยอะที่สุด ก็เป็นพรรคการเมืองในการ ดูแลและการจัดตั้งของ ทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยก็เป็นสิบคน ไม่ว่าจะเป็น พลัง ประชาชน หรือพรรคที่กำลัง เป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ในเวลานี้คือเพื่อไทย เพื่อไทยคนสุดท้ายคือวัฒนาเมืองสุข รัฐมนตรีพมเข้าไปอยู่ในคุกเกี่ยวกับเรื่องบ้านเอื้ออาทร สี่ห้าสิบปีนะคะ สี่ห้าสิบปี นี่ก็เป็นผลงานของปปชปปชยังได้รับการร้องเรียนจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบตเทศบาลอบจ ร้องเกี่ยวกับการทุจริตประพฤติมิชอบ แล้วก็ส่งไปศาลฎีกาของแผนกคดีอาญาทางการเมืองฟันฉับเลยเข้าคุกเข้าคุกเข้าคุกทั้งนั้นเลยครับ นี่ถ้าอยู่ในมือของ กลุ่มคณะบุคคลอย่างก้าวหน้าซึ่งเป็นคณะบุคคลที่เขาตั้งมาในรูปแบบของมูลนิธิ แต่ผมไม่รู้ว่าเล่นการเมืองได้หรือเปล่า แต่เอาเหอะ ก็มันตั้งมาแล้วและเป็นที่ยอมรับของสาธารณชนทั้งหลายก็เชิญตามสบายแต่วันนี้เล่าให้ฟังว่า กลุ่มของคุณธนาธรเนี่ย ซึ่ง เขาก็พยายามมากมายก่ายกอง นะลงพื้นที่ ติดต่อ คนที่จะมาลงสว คัดเลือกคนจะมาลงสว และ จ่ายค่าสมัครคนละ สองพันห้าร้อย สมมุติว่าในอำเภอหนึ่ง ในอำเภอหนึ่ง ที่คาดว่าจะมีคนสมัครสัก สักห้าร้อยคนพันคน คณะก้าวหน้าอาจจะส่งเป็นพันก็ได้ เพราะสมาชิกเขามีเยอะนี่ นะพรรคก้าวไกลมีสมาชิกเป็นแสนนะ เขาก็ปลุกว่าเอ้ามาช่วยกัน เรายึดสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ แล้วก็ กำลังจะเจอกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเรามาบุกสวกัน ยึดสภาสูงก่อน สภาสูงเป็นสภาเรียกว่าสำคัญกว่าสภาผู้แทนราษฎรซะอีก ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เห็นไหม มันตั้งกรรมการ นะขององค์กรอิสระต่างๆใหญ่โตมโหฬารทึกสามารถจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ สามารถจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ซึ่งเขาจะยึดประเทศนี้ไปตามแนวทางที่เป็นอุดมการณ์ของเขา นะก็คือ อุดมการณ์ อุดมการณ์ก็คืออุดมการณ์ที่สืบสาน อุดมคติมาจากดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์สองสี่เจ็ดห้า เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราเฝ้าดูกันด้วย ด้วยมองด้วยตาปริบๆแล้วครับ เพราะเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปเลือกไง เมื่อมีสิทธิ์เข้าไปเลือกเราก็ต้องดูเขาว่า เขาจะดำเนินการยังไง ความพร้อมเขามีหมดเงินทองเขามี นะโซเชียลมีเดียเขาเต็มที่ไม่มีพรรคการเมืองไหนไม่มีคณะไหนสู้เขา ซึ่งเขาสามารถจะ จูงใจจูงสมองพี่น้องประชาชนหรือจูงสมองสมาชิกของเขาให้มาสมัครสวได้เพื่อที่จะ เลือกกันเองและได้เสียงข้างมากในกลุ่มของสีส้ม เมื่อได้เสียงข้างมากก็แน่นอนสว ยึดสภาสวไปแล้วเกินกึ่งหนึ่ง ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองต่อจากนี้ไป มันไม่ยากครับ มันไม่ยากเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไร ก็ไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของ พรรคก้าวไกล ไปดูเลยที่ศาลว่าไงนี่ก็คือคือกลุ่มเดียวกัน แบ่งกันทำงานแค่นั้นเอง แบ่งกันทำงานจะสำเร็จหรือไม่เหลือเวลาอีกแค่สามเดือนครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่ นี่คือการเมือง แต่มันเป็นการเมืองหฤโหด มันไม่ธรรมดาครับ อย่าคิดวางใจว่าจะธรรมดาเพราะดูนักวิชาการเวลานี้ กลุ่ม พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่อยู่ในฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยเสรีเนี่ย มันขยับขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ อนุรักษ์นิยมเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นอนุรักษ์นิยมมีหลายพรรคที่ที่สู้กันเอง คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงอย่างนักวิชาการเขาว่าก็แพ้ตั้งแต่ในมุงแล้ว ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นประชาธิปไตยเสรีเสรีประชาธิปไตย ซึ่งมีคนไปถาม คุณทักษิณว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นอะไรอนุรักษ์นิยมใช่ไหมเพราะมารวมกับพวกเผด็จการมารวมกับพวกสืบทอดอำนาจเผด็จการเขาบอกเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่เอาไม่ใช่แล้วเป็นอะไรเขาบอกเขาเป็น พรรคปฏิรูป ก้าวหน้า ก็อ้างอิงไปแต่เวลานี้หากินร่วมกับอนุรักษ์นิยม เคยร่วมกันกับพรรคก้าวไกลเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตย แล้วก็ข้ามขั้วมา ก็ จนเกิด ตำนาน นะคำว่า ตระบัดสัตย์ยังไงล่ะครับ แต่เอาละนั่นก็เป็นเรื่องที่เขากล่าวหาเพราะมันมีความจำเป็นอะไรก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็อธิบายกันไปแล้วก็ก็เข้าใจกันอยู่ นะแต่เวลานี้เขายังเป็นมิตรกัน ก้าวไกลจะถูกยุบไปหรือไม่ถูกยุบตั้งพรรคใหม่ก็เป็นมิตรกัน และสวเนี่ยลึกๆก็มีบ้านใหญ่ มีกลุ่มการเมืองเข้ามา วุ่นวายขายปลาช่อนนะเขาด้วย ก็กกตเขาก็เฝ้าดูอยู่แต่จะรักษา จะรักษากฎกติกาได้แค่ไหน จะรักษากฎกติกาได้แค่ไหนจนถึงวันนี้ จนถึงวันนี้วันที่สิบห้าพฤษภา เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนครับสิบสามพฤษภาวันนี้สิบห้าเมษาใช่ไหม สิบสามวันนี้สิบห้าเมษาสิบสามพฤษภา ก็ครบหนึ่งปีที่ จัดการเลือกตั้ง กกตเขามีอำนาจเขาบอกแล้วตอนนั้น นะผมสนับสนุนหมายว่าผมรับรองให้ กกตรับรองให้ ผู้สมัครสส เป็นสสได้ ผู้คนก็เฮ้ยใช้เวลาแค่นี้ไม่ได้กลั่นกรองหรือบางคนก็ซื้อเสียงบางคนก็ทุจริตการเลือกตั้งเขาบอกไม่เป็นไรรับรองไปก่อนเพื่อจะได้ประชุมสภา แต่เขาก็บอกเขามีอำนาจที่จะแจกใบแดงได้จนถึงวันนี้ใบแดงมีกี่ใบครับ ผู้คนก็ผู้คนเขาสนใจแล้วเขาก็สอบถามกกต มีกี่ใบ ก็ไม่มีใครตอบได้ใบแดงไงครับ ใบแดงแต่เอาละเราก็ดูกันต่อไปยังมีเวลาเกือบเดือน นะมีเวลาเกือบเดือนเขาก็ทำงานหนักไหนจะสวที่กำลังจะ กำลังจะประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง นี่ก็คือที่มาของธนาธร สั่งยึดสวสีส้มเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงประเทศตามแนวทางของเขาคือสองสี่เจ็ดห้าตามแนวทางอุดมการณ์ที่สืบสานมาจาก ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ติดตามกันให้ดีอย่ากระพริบตาก็แล้วกันครับท่านทั้งหลาย นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็บอกกล่าวเล่าสิบกันสำหรับท่านทั้งหลายที่ ที่ที่เข้ามาฟังนะผมนั่งพูดแต่ตีห้านะ แล้ววันนี้ก็เบต้ากลูแคนก็เปิดขายครับเบต้าวันเปิดขายทุกวัน วันนี้ก็รีบทยอยส่งกันไปซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดก็อย่างที่ท่านทราบ นะอย่างที่ท่านทราบเพราะว่าตอนนี้ก็ทยอยกลับบ้านกันแล้วสงกรานต์เกือบหมดแล้วก็ยังหยุดอีกสองวันใช่ไหมถึงจะถึงวันพรุ่งนี้ คนก็เข้าทำงานตามปกตินะใครที่ ต้องการที่จะมีสุขภาพมีพลานามัยที่ที่ดีคือมีภูมิต้านทานที่ดี ไอ้เบต้าวันเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทานและก็สร้าง สร้างเซลล์เพชฌฆาต killer cell ครับ อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นี่คือเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับ โทรศัพท์เข้าไปได้เจ้าหน้าที่มีบริการตอบคำถามท่าน ทุกวันครับ